ฟังเสียงเนาะ ให้มาฟังเสียง ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงของความแข็งของน้ำแข็ง <laughs> ความแข็งของน้ำแข็ง กวบกาบ กวบกาบ <laughs> นี่คือเสียงธรรมชาติ เขาเริ่มจะร้าวแล้ว เริ่มจะแบบแตกแขนงแล้ว อิหยังประมาณเนี้ย อันนี้คือความแข็ง ความแข็งที่อุณหภูมิของตอนกลางคืนมันติดลบหลายๆ ตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้ ย่างไปนำท้องถนนที่มีแบบ หม่องใดที่มีหิมะละลายแล้ว แล้วก็หม่องใดที่มันยังพอมีหิมะนี่ มันก็จะแบบก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บ อิหยังจ้ะ <laughs> เพราะว่าเฮาลงไปย่างเดินบนถนนบ่ได้เนาะ เพราะว่ารถแล่นอยู่แล้ว รถแล่น เฮาก็ต้องย่างตามขอบถนน มันก็สิดังแบบก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บ จั่งซี้ <laughs> เสียงธรรมชาติ เสียงก๊อบแก๊บ <laughs> นี่ อากาศดีวันดีคืนก็ว่าได้ มีแดดออก มีแดดออกทุกวัน แต่ไม่นาน บ่โดน แป๊บเดียวเขาก็ไป ตามถนนก็จะเป็นหินธรรมดา เป็นหิน คือจั่งแบบซัมเมอร์ แต่ว่าตามหม่องกว้างๆ บริเวณกว้างๆ ก็จะเป็นหิมะที่เป็นแบบสูง มันก็รู้สึกว่ามันจะยุบอยู่นะ มันจะยุบอยู่ เพราะว่าความสูงมันจะเริ่มต่ำลง เตี้ยลงแล้ว มันก็จะละลายภายในโตของมันเองล่ะ มันธรรมชาติของเขาเป็นจั่งซั้น ถ้ามีแดดแบบนี้ทุกมื้อ แล้วก็อุณหภูมิตอนกลางวันดีขึ้น ดีขึ้นนี่คือประมาณ 0 ถึง -5 จั่งซี้ มันก็จะค่อยๆ ละลายไปเรื่อยๆ เสียงธรรมชาติ <laughs> เสียงธรรมชาตินะ <laughs> ก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บนะ คุณป้าหัดเดินเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเองเนาะ ทุกคนมีประสบการณ์ ทุกคนที่อยู่เมืองหนาวน่าจะมีประสบการณ์ในการล้ม <laughs> ในการมื่น <laughs> แล้วก็ล้ม แบบเขาเอิ้นหยังนะ ก้นขี้ทั่ง <laughs> คือล้มแบบบ่ได้ตั้งใจอะ คือพยายามแบบ จั่งใดล่ะ ระวัง ยิ่งระวังก็ยิ่งเจออะ นี่ต้องค่อยๆ ถึงแม้ว่าเฮาจะมีรองเท้าที่แบบป้องกันในการลื่นหรือว่าหยังซี้ เฮาก็ต้องระวังเพิ่มเป็นพิเศษอีก คือเก่า ต้องเพิ่ม ถ้าเป็นช่วงนี้นะ ไปตกปลาลานน้ำแข็งเนี่ย คือต้องเป็นช่วงที่กำลังต้องระวังแบบมากๆ เลย เพราะว่าน้ำแข็งเริ่มจะละลาย ไอ้น้ำ เฮาจะมองเห็นน้ำอยู่ข้างล่างอะ ถ้าไปช่วงนี้ก็หม่องใดที่เขาบอกว่าอันตรายก็ห้ามไป <laughs> ประมาณนี้ พามาชมบรรยากาศ เช้าวันหยุด <laughs> มันบ่หยุด โอ้ย มันบ่เช้าดอก มันสวยล่ะ แต่ว่าตื่นยามใดก็คือเช้ายามนั้น ก็จะประมาณนี้ นี่คือธรรมชาติโดยรอบ สวยงาม <laughs> มีแดดออก มีแดดออกไงก็เลยสวยงาม แดดกับหิมะปะทะกันเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันสวยนะ มันสิเป็นแบบระยิบระยับอีหยังซี้ บรรยากาศยามเช้าของวันหยุด เช้า เวลาเฮาตื่นเนาะ เฮาตื่นยามใดเฮาก็เช้ายามนั้นแหละ เอาความหนาวความเย็นมาฝาก โยนไปทางโซนร้อนๆ ทางบ้านเฮาพู้นละ เอามาฝากพี่ฝากน้องทางเมืองไทยเนาะ จากเมืองหนาวสู่เมืองร้อน